สวัสดีจ้าพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคนทุกคนเด้อค่ะเด้อ <laughs> มื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้าข้างนอก มื้อนี้มีลม คือสิมีฝนอีกมื้อนี้ บ่ได้ออกไปเฮ็ดงานข้างนอกจ้ะ บ่ได้ไปหลกหญ้าหลกหยังข้างนอก ตัดหญ้าตัดหยังข้างนอกนะคะเนาะ ก็เลยคิดได้นะคะเนาะ ไปหลกรากผักชีนะคะเนาะ รากผักชีมาล้าง สิหั่นผึ่งลมผึ่งแดดจ้ะ งามงามจ้ะพี่น้อง เก็บมาหั่น ตากลมตากหยังไว้ ถ้ากินยามหนาวจ้า ถ้ากินยามหนาว ถ้ามันหนาวมานี่ หิมะลงบัดบ่มีฮอดผักชีผักหยังกินเนาะจ้าเนาะ ก็เลยตากแห้งเอารากผักชีนะคะเนาะ ไว้ถ้าใส่ซุปใส่แกงใส่อ่อมนะคะเนาะ นะคะ มื้อนี้ก็สิเอารากผักชีนี่ล่ะค่ะ มาให้เบิ่ง <laughs> งามอีหลีจ้ะ งาม เห็นไหม เอารากต้นใหญ่ๆ มันเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ ถ่ายภาพย้อนแสงจ้า <laughs> ถ่ายภาพย้อนแสงมันก็เลยเป็นจั่งซี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนข้างนอกก็จักเฮ็ดหยัง ก็เลยไปหลกผักชี เอาในมันเก็บไว้ถ้าปลูกปีหน้านะคะเนาะ ไว้ถ้าหว่านปีหน้าค่ะ นะคะเนาะ ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ไว้ซะก่อนนะคะเนาะ สิหั่นผักชีตากลมตากแล้งไว้นะคะเนาะ แล้วมื้อหน้าสิถ่ายภาพสวยๆ มาให้เบิ่งนะคะ ในสวนนะคะเนาะ บักอึบักแตงกะใกล้สิพอเก็บแล้วเด้ค่ะ ว่าสิไปเก็บมาไว้อยู่ ย้านฝนฮำมัน ย้านมันเน่านะคะ ก็เลยเอาไว้ซะก่อน ให้มันอีกจักหน่อยก่อนว่าซั่น ให้ขวนมันแห้งอีกจักหน่อยก่อนว่าซั่นนะคะ เดี๋ยวสิได้หั่นรากผักชีนะคะเนาะ ผึ่งลมก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอฝากกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ดัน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  ผู้เฒ่ามักม่วนจ้า ผู้เฒ่ามักม่วนจ้า พี่น้องจ๋า หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ถาดหนึ่งเต็มๆ เลยค่ะ หั่นฝอย หั่นเป็นคอลอ เป็นชิ้นน้อยๆ พอได้ต้มซุปนะคะ ใส่ซุปก๋วยเตี๋ยว ใส่ซุปต้มไก่ ต้มดูกหมูซี้นะคะเนาะ ใส่ได้เบิดเลยค่ะ อันที่เฮาสับเป็นฝอยๆ เฮาก็ไว้ถ้าโรยใส่ เอาตำใส่หมกปลา หมกไก่ เนาะค่ะเนาะ ใส่อ่อมไก่ อ่อมปอ อ่อมปู อ่อมปลา หมู่นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เสร็จสรรพแล้วค่ะ ปีนี้ได้ถาดน้อยหนึ่งค่ะ แต่ว่าเบี้ยมันยังอยู่เด้ค่ะ เบี้ยมัน เบี้ยน้อยมันก็เก็บไว้ถ้ากิน เทื่อสิฮอดหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเก็บคือสิฮอดอยู่ดอกติ หน้าหนาวก็ได้ เบี้ยน้อยๆ มันก็หลายอยู่จ้ะ แต่ว่าเอาต้นใหญ่มันออกเนาะค่ะเนาะ เอาในมัน เอาเมล็ดมันเก็บไว้ถ้าปลูกปีหน้าเนาะค่ะเนาะ นะคะ เสร็จเป็นอันว่าสับหั่นซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิผึ่งลมผึ่งแดดเนาะค่ะเนาะ แล้วกลับไปกลับมา คนไปคนมา บ่ให้มันขึ้นเชื้อรานะคะ ให้มันแห้งดีๆ ขาวจนพูนพู้นเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็เก็บใส่ขวดโหลเนาะค่ะ นะคะเนาะ เอา คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้นะคะเนาะ เอาคลิปหน้าจักสิเอาหยังมาตั๋วพี่น้องคือว่าหั่นล่ะ จักสิเอาหยังมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดฝันดีก็บอกกันแหน่เด้อค่ะ ได้เลขตัวใดนะคะ ผู้ใดได้เลขฝันได้ดี ฝันได้ตัวดีก็ขอให้โชคดีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 เนาะค่ะเนาะ เอาโชคดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ